ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ผม มาแนะนำวิธีเทคนิคประกอบชุด เครื่องโรตารี่3ระบบนะครับ สำหรับท่านใดที่ อยากทดลองทำเองซ่อมเองนะครับก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผม อันดับแรกนะครับเชือกตัวนี้ครับ ใส่แหวนนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนรองสปริงนะครับก็คือ จะรองสปริงตัวนี้นะครับ สปริงดันกระบอกสูบนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เป็นชุดเฟืองครับชุดเฟืองปรับโหมดครับ สังเกตแกนตัวนี้ให้ดีครับเอาแกน ตัวนี้ใส่เข้าไปในรูกระบอกลูกสูบนะครับ นี่ ก็หมุนไปให้ตรงรูน็อตนะครับใส่น็อต2ตัว นี่เป็นชุดแรกนะครับ ขันให้พอตึงมือก็พอนะครับ ต่อไปก็ เป็นชุดลูกสูบนะครับ ลูกสูบแล้วก็ตัวนี้เป็นแหวนลูกสูบครับเป็นโอลิงเขาเรียกว่าโอลิงลูกสูบนะครับ ให้ใส่เข้าไปในร่องนี้นะ นี่นะครับ ทีนี้เราก็ชโลม จระบีเล็กน้อยนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ต่อไปก็เป็นชุดเฟืองครับตัวนี้ เราเรียกให้คว่ำทางด้านเฟืองลงก่อนนะครับก็คือ นี่ฮะด้านนี้จะมีสองด้านนะครับ ให้เอาคว่ำด้านเฟืองนี้ลงก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งให้หงายขึ้นนะครับ ให้อีกเฟืองตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เพื่อตัวนี้จะมารับหน้าสัมผัสเข้ากับเฟืองตัวนี้พอดีนะครับเวลาเราปรับหมดนะครับ แล้วก็เป็นแหวนนะครับ แหวนก็ใส่ตรงนี้ครับ ต่อไปก็เป็นกระบอกตัวนี้นะครับให้ชโลม จระบีใส่ด้วยทุกครั้งครับที่ประกอบนะครับ เพื่อจะได้ไม่ติดหรือว่าไม่ฝืดอะไรนะครับ ใส่ตัวนี้ พยายามหมุนดูนะครับเฟืองตัวนี้จะมาเข้ากับตัวนี้พอดีนะครับ ให้หมุนได้นะครับ ถ้าหมุนไม่ได้หรือว่าติดฝืดยังไงอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับมันต้องหมุนได้นะครับตัวนี้ นี่นะฮะ ไว้ก็ทำการล็อกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีแหวนรองนะครับ แล้วก็เป็นกิ๊บตัวนี้ครับกิ๊บล็อกเฟืองนะครับ นี่ใส่แล้วจะดึงออกไม่ได้นะครับก็คือล็อกตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็หมุนดูอีกครั้งนะครับ ถ้าหมุนได้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปก็เอา ตัวทุ่นมาใส่ได้เลยนะครับนี่ฮะ ตรงที่นี้ให้เฟือง ให้หมุนเขาก่อนนะครับหมุนว่าหมุนได้ไหมแล้วค่อยตอกเข้าไปนะครับ นี่ครับทุ่นจะหมุนอิสระได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตอกเข้าไปแน่นแล้วก็หมุนดูอีกครั้งนะครับ ต้องหมุนได้นะครับเฟืองนี้ก็หมุนตามด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปลอกตัวนี้นะครับ สังเกตสปริงตัวนี้ให้ดีนะครับมันจะอยู่ในรู เล็กๆตรงล่างข้างล่างลูกปืนนะครับนี่ครับ ให้เราใช้ ครีม ปากแหลมคาบไว้อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปในรู จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ว่าตัวนี้ ตัวดันเปลี่ยนโหมดนะครับ จะมีร่อง สลับใส่นะครับ เป็นบ่ารับพอดีนะครับ จะวางลงไปจะกดได้พอดีครับมันจะไปรับกับสปริงตัวที่ใส่ลงไปตอนแรกพอดีนะครับจะดึง นี่นะครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ นี่เลยครับ จระบีสำหรับสว่านโรตารี่นะครับจะมีของเราจะมีขายด้วยนะครับ เป็นของแท้มากีต้านะครับ ก็ใช้แบบทาชโลมตามชุดเฟืองชุดอะไรเลยนะครับ เวลาใส่ก็ พยายามเน้นไปที่ตรงนี้นะครับลูกปืนตรงลูกเบี้ยวนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ชุดเฟืองชุดอะไรก็ชโลมให้ทั่วเลยนะครับชุดลูกสูบชุดกระบอกสูบนี่นะฮะ อัดเข้าไปให้ทั่วเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นการนี่นะฮะตัว ปรับโหมดนะครับมันจะมีล็อกให้ใส่พอดีนะครับ สังเกตร่องที่ตัวนี้นะครับร่องเฟืองครับ นี่นะฮะมันจะมีตัวนี้เป็นเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับ ให้เราใส่ไปที่ร่องเฟืองมันนะครับ มันจะมีร่องสำหรับใส่ตัวปรับโหมดนะครับให้เรากดให้มันเข้าให้ตรงนะครับ นี่นะฮะถ้าใส่ไม่ตรงก็จะปรับโหมดไม่ได้นะครับจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็วางลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็ ตัวนี้นะฮะกระบอกที่เราใส่เมื่อสักครู่ หงายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เตรียมพร้อมครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ ให้มันตรงนะครับผม พยายามขยับเข้า อย่างนี้ แสดงว่าไม่ตรงนะครับเราต้องเอาออกใหม่อีกครั้งหนึ่ง พยายามดูครับมันจะมี ร่องของมันอยู่นะครับ นี่ฮะดันเข้าให้สุดอย่างนี้ถ้าสุดแล้วปุ๊บทุ่นตัวนี้จะหมุนไม่ได้ทันทีเลยนะครับ ดูดีๆเลยนะครับถ้าเข้าไปแล้วทุ่นตัวนี้จะหมุนไม่ได้ครับจะล็อกเลยนะครับเพราะว่ามันติดตัวปรับโหมดอยู่นี่นะครับ นี่ฮะทุ่นจะหมุนไม่ไปนะครับแสดงว่านี้ถูกต้องนะครับ ต่อไปก็ เป็นตัวปรับโหมดนะครับ ตอนแรกเราก็ต้อง นี่ฮะวางโอลิงเข้าไปก่อนนะครับ เราสังเกตตำแหน่งตัวปรับให้ดีนะครับ นี่นะ ให้หันลูกศรมาทางตรงซ้ายมือนะครับ แล้วก็วางลงไปอย่างนี้ครับ นี่ฮะแล้วก็หมุน ปึ๊บจะเข้าล็อกพอดีนะครับ เราก็มาใส่ตัวนี้ครับตัว สปริงล็อกนะครับ ก็ฝาปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลองหมุนทุ่นดูครับตอนนี้จะรู้สึกว่าทุ่นจะหมุนได้แล้วครับตอนแรกที่หมุนไม่ได้นะครับ ทุ่นเริ่มหมุนได้แล้วครับเพราะว่าเราใส่ตัวปรับโหมดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ลองหมุนดูนะครับจะมี3ระบบตัวนี้เป็นเจาะธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจาะกระแทก ต้องลองหมุนก่อนใส่ประกอบทุ่นนะครับประกอบทุ่นกับเสื้อนะครับ หมุนอีกรอบ นี่นะฮะจะหมุนได้ปกติทุกโหมดนะครับผม นี่นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ประกอบชุดนี้เลยครับผม จะมีแหวน รองทุ่นก่อนนะครับใส่แหวนเข้าไป ฝาปิดตัวนี้นะครับ ประกอบไปนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านคืนเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนการใส่หัวตัวนี้ครับชุดล็อกดอกนะครับ แล้วก็สปริงตัวนี้ครับจะมีด้านเล็กกับด้าน แคบด้านกว้างนะครับให้ใส่ด้านแคบลงไปก่อนนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นถ้วยรองลูกปืนนะครับ ลงไป แล้วก็ชุดนี้เป็นมีลูกปืน2ลูกนะครับใส่ไป ส่วนเหล็กตัวนี้มันจะมีร่องให้คว่ำลงนะครับคว่ำทั้งร่องนี้ลงไปหาลูกปืนนะครับเพื่อมันลูกปืนจะได้วิ่งได้สะดวกนะครับนี่ฮะ ร่องเป็นร่องอย่างนี้นะครับแล้วก็คว่ำลงไป แล้วก็หัวครอบนะครับ แล้วก็เป็น แหวนล็อกนะครับ กดตัวนี้ลงก่อนนะครับ กดลงอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่แหวน นี่นะครับ แล้วก็แหวนตัวนี้หัวปิดนะครับ ตามด้วยแหวนล็อกอีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีแหวนล็อก2ตัวนะครับ แล้วก็ใส่หัวยางปิดตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลองใส่ดอกดูก่อนนะครับ นี่ฮะใส่ได้แล้ว แล้วก็ปลดได้นะครับ แสดงว่าถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ลองเครื่องได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่รู้หรือว่าท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านใดต้องการแบบอะไรหรือว่าตัวไหนของทางสินค้าโทรมาของเราได้นะครับผม เป็นเบอร์ 043-306770 นะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ KTW Line 6000 นะครับผม แล้วก็ ขอบคุณครับสำหรับที่รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ